วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าว กรณีที่ทางตำรวจนะครับจากกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด โดยท่านผู้บังคับการ ปราบปรามยาเสพติดภาค 4นะครับทาง สำนักงานปปส.ภาค 7ก็ร่วมกับทางจังหวัดนะครับโดย ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีทางทหารที่นำสุนัขดมกลิ่นยาเสพติดจากกรมการสัตว์ทหารบกนะฮะ แล้วก็ทางจังหวัดก็ได้ร่วมกันในการที่จะระดมกวาดล้าง เรื่องยาเสพติดเรื่องอาวุธสงครามในช่วงใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อวานก็มีการตรวจค้นมีการตรวจปัสสาวะนะครับโดยสนที่กำลังกันทุกหน่วยที่ดำเนินการในวันนี้นะครับที่เรือนจำจังหวัด สมุทรสาครขณะเดียวกันวันนี้นะครับก็ได้มีการไปตรวจค้นเรื่องยาเสพติดเรื่องอาวุธสงครามตามจุดเป้าหมายต่างๆเมื่อเช้านี้ผลที่ได้มาก็คือมีของกลางทั้งอาวุธปืนทั้งยาเสพติดนะครับทั้งเงินของกลาง แล้วก็ได้ผู้ต้องหาทั้งหมดนะ ที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับก็ได้ นำเรียนให้ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบแล้วก็ได้ขยายผลแจ้งข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชน ทั่วกันว่าจังหวัดสมุทรสาครเรานั้นได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการ รวมพลังเรื่องพลังแผ่นดินต่อต้านยาเสพติดก็ได้มีการดำเนินการเช่นนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อสร้างความสงบสุขให้แก่สังคมแล้วก็เอายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากจังหวัดแล้วก็นะครับ